อาชญากรมีเครื่องแบบ ตชด.สันติบาล ทหาร สนธิกำลังหลอกเจ็ดชาวจีน ข้ามโขงมารีด สองล้านที่จังหวัดอุบล ตำรวจจับแล้ว พาหลบนักข่าว บริการดุจญาติ พันตำรวจเอกวิรุตม์บอก ปัญหาตำรวจโจรลักษณะนี้ แท้จริงมีเกิดขึ้นทั่วประเทศมากมาย ตำรวจรับส่วยรีดไถ ไปจนจับคนเรียกค่าไถ่ โดยเฉพาะชาวต่างชาติ ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นข่าวหรือไม่เท่านั้น การที่ตำรวจผู้ใหญ่พยายามพาตำรวจโจรหลบนักข่าว ก็เพราะไม่ต้องการให้ถ่ายภาพ เดี๋ยวอาจมีผู้เสียหายอีกมากมายจำหน้าได้ ทำให้มีคดีเพิ่มอีกมากในหลายพื้นที่ ต่อปัญหานี้ประชาชนไม่เคยได้ยินว่านายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดจาจะแก้ไขป้องกันปัญหาหรือจัดการให้หมดสิ้นไปอย่างไร